อัปเดตสินค้าเข้าวันที่ สิบเจ็ด เดือน สอง ปี หกเก้า ครับ รอบนี้จะเป็นสินค้าจากค่ายอาชิโน่ สำหรับตัวแรกนะครับจะเป็นคันตกหมึก seastar คันตกหมึก seastar นะครับ ขนาดความยาวจะเป็น แปดจุดหก ฟุต สอง ท่อน weight จะเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดห้า นะครับ weight เหยื่อจะเป็น อ่า แปดถึงยี่สิบสอง กรัม ตัวนี้ด้ามจะเป็นด้ามยาง อี วี เอ ทรงพุดเดิ้ล ตูดคันจะใส่ก๊อกกันกระแทกนะครับ ตัวนี้จะเป็น คันตกหมึกที่มีน้ำหนักเบาและราคาประหยัดนะ ปลายจะเป็น solid ส่วน guide จะเป็นไกด์ทรงเค blank จะเป็น blank กาไฟนะครับ ตัวนี้จะมีสีเดียว เป็นคันตกหมึกที่ราคาประหยัดแล้วก็ขายดีมากนะครับ ตัวที่สองจะเป็นคันสปาร์ตัน สปาร์ตันโคนขาว สัญลักษณ์ก็คือคอจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ มีเข้ามาสี่ขนาด เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต weight คันจะเป็น หกขีดหนึ่งสอง แอล บี นะครับ ตัวนี้เหมาะกับงานปลาเก็ตสายหวานคันอ่อนน่าจะรู้จักกันดี receive จะเป็นของฟูจิ ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบโล เอ่อ ตูดคันจะใส่โลโก้ของอาชิโน่ไว้ ส่วนอีกคันหนึ่งจะเป็นคัน อา Pathfinder นะครับ Pathfinder ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบ ตัว blank จะเป็นลาย X Cross นะ ลาย X Cross ตลอดทั้งคัน ไกด์จะเป็นไกด์ทรงเค weight คันตัวนี้จะแข็งขึ้นนะครับ เป็น แปดขีดหนึ่งหก แอล บี ตัวนี้มีเข้ามาสี่ระยะเหมือนกัน เจ็ด ฟุต แปด ฟุต เก้า ฟุต สิบ ฟุต receive เป็นฟูจิเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับ คัน Pathfinder ส่วนอีกคันหนึ่งที่ weight เท่ากับคัน Pathfinder จะเป็น Spartan Go คัน Go Spartan นะครับ ตัวนี้ weight คันจะเป็น แปดขีดหนึ่งหก แอล บี ตัว blank จะเป็นสีดำ เรียบนะครับ ไกด์จะเป็นไกด์ สองขาธรรมดา ด้ามเป็นด้ามก๊อกเคลือบ receive เป็นฟูจิเหมือนกัน ตูดคันใส่โลโก้ของอาชิโน่ Go Spartan weight คัน แปดขีดหนึ่ง แอล บี ตัวนี้จะมีสองสีนะ มีสีเขียวกับสีแดง ตัวนี้จะต่างกันตรงสีของดิ้นนะครับ สีของดิ้น สีของโลโก้นะครับ แล้วก็สีของแหวนที่แต่ง นี่ สีของแหวนตรงนี้ ต่างกันแค่นี้นะครับ ส่วนคันหน้าดินยอดนิยมนะครับ คันซีเกต คันซีเกตนะครับ weight คันจะเป็น สิบห้าขีดสามสิบ แอล บี ตัวนี้จะมีเข้ามาแค่สามระยะนะ มีเข้ามา เจ็ด ฟุต เก้า ฟุต และ สิบ ฟุต แปด ฟุต ไม่มีเข้ามานะครับ ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบตูดคันใส่ยางกันกระแทกนะครับ คันซีเกตจะมีสองสี จะมีเป็นสีเขียวกับสีแดง ต่างกันตรงสีของดิ้นเหมือนเดิมนะครับ สีของโลโก้แล้วก็สีของแหวนนะครับ สีของแหวน ตัวนี้ไกด์จะเป็นไกด์แบบสามขาเหมาะกับพวกงานแข็งๆงานสายโหดสายหน้าดินนะครับ ตกข้างเรือหรือตีชายฝั่ง ส่วนคันยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ คันไทคูน คันไทคูน weight คันจะเป็น สิบสอง อ่า สิบห้าขีดยี่สิบห้า แอล บี ตัวโคนคันเนี่ยจะเป็นลายผ้าตาใหญ่นะครับ ตัวโคนคันจะเป็นลายผ้าตาใหญ่ ด้ามจะเป็นด้ามก๊อกเคลือบ ตัวไทคูนจะมีสองสีนะครับ มีเป็นสีเขียวเขียวเขียวเข้มกับเขียวขี้ม้านะครับ ต่างกันตรงสีของดิ้นนะครับ แล้วก็ตรงสีของ อ่าแหวนนิดหน่อยนะครับ ไทคูนจะมีเข้ามาแต่อ่าจะมีเข้ามา spin เป็นเจ็ดฟุตแปดฟุตเก้าฟุตและสิบฟุต ส่วน bait จะมาแปดกับเก้านะครับ มาแค่แปดกับเก้า สิบฟุตไม่ได้มีเข้ามา สำหรับนาๆที่สนใจคันเบ็ดที่คุณภาพดีราคาประหยัดนะครับ ก็ต้องเป็นแบรนด์อาชิโน่เนี่ยแหละ สนใจสินค้าก็สามารถพูดคุยทักทายกันได้ แต่ถ้าเป็นลูกค้าในแพลตฟอร์มก็ จิ้มที่ตะกร้าได้เลย สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ